ค่ะ ในช่างวิทย์จะสอนการใช้งานระบบกุญแจนะคะของ PCX 160 เชิญเลยค่ะ
ครับ ให้เรากดปุ่มด้านล่างค้างไว้นะครับ ก็จะขึ้นสีเขียวนี่คือโหมด เปิดใช้งานนะครับสวิตช์กุญแจ ให้เรากดหนึ่งครั้งไฟแถบสีน้ำเงินก็จะขึ้นนะครับ แล้วก็เลื่อนไปที่ตัว I นะครับ อันนี้จะเป็นทำการโหมดสตาร์ทรถได้แล้วนะครับ
โหมดสตาร์ทก็คือให้กุญแจมาอยู่ที่ตำแหน่งตัว I ตรงนี้นะ ถ้าหมุนไม่ถูกตรงนี้มันก็จะสตาร์ทติดไหมคะนายช่าง
ไม่ติดครับผม
ไม่ติดนะคะ
นะครับ ให้เรากำเบรกด้านหลังไว้ แล้วก็กดปุ่มสตาร์ทได้เลยครับผม แล้วก็ปล่อยมือครับผม
ทำไมถึงต้องกำเบรกคะนายช่าง
ทาง Honda เขา safety ไว้ให้ เผื่อ ระบบ เพราะว่าเป็น auto เวลาบิดไปแล้ว
กันเราเผลอบิดคันเร่งนะคะ
ต้องตัด
แต่ว่ามันจะตัดการทำงานง่ายๆ โดยการที่เอาขาตั้งข้างลงแบบนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้นายช่างย้ำมาว่าบางคนนะคะไม่ได้เอาขาตั้งข้างขึ้น แล้วก็สตาร์ทรถไม่ติดรถไม่ได้เสียนะ ก็เป็นอีกหนึ่งระบบความปลอดภัยที่ Honda ให้มานะคะ ป้องกันการหลงลืมการเอาขาตั้งข้างขึ้น ถ้าเป็นรถบางรุ่นนะคะ สมัยก่อนเนี่ยขาตั้งไม่เอาขึ้นก็สามารถสตาร์ทติดเสร็จแล้วเนี่ยมันเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายนะคะ
ใช่ครับ
รุ่นใหม่ๆก็เลยเน้นเรื่องความปลอดภัยเอาขาตั้งข้างลงไม่สามารถสตาร์ทรถได้
ครับผม
ดังนั้นเช็คขาตั้งข้างให้ดีอ่ะต่อค่ะนายช่างในเรื่องของตรงนี้นะคะ ตรง Smart Controller เนี่ยนอกจากจะใช้สตาร์ทแล้วเนี่ยเห็นมีปุ่มเยอะแยะมากมายเลยไว้ใช้ทำอะไรคะ
ส่วน ระบบอันนี้ให้หมุนขวามานะครับผม
แล้วก็ตรงนี้นะคะ มันก็จะตรงกับตำแหน่ง seat กับ fuel อันนี้มีไว้เพื่ออะไรคะ
ไว้เปิดเบาะกับเปิดฝาถัง
ขอเปิดฝาถังก่อนเลยค่ะ
ให้กดปุ่มข้างบนนะครับ
ตึ้งนี่ฝาถังก็จะเปิดออกมาเลยนะคะตรงนี้ก็
ครับผม
ง่ายเนาะไม่ต้องลงจากรถเพื่อที่จะเติมน้ำมันอีกต่อไปนะคะ
ใช่ครับผม
เสร็จแล้วก็สามารถหมุนอันนี้นะคะ หมุนออกแล้วนะคะอ้าวและอันนี้เอาไว้ไหนคะนายช่าง
ส่วน Honda เราจะมีที่เก็บไว้ให้อยู่ตรงนี้ครับผม
โอ้เลิศตรงนี้นะคะ ไม่ต้องถือเนาะ มีที่พักฝาถังด้วย แล้วก็เก็บหมุนเก็บกลับแล้วก็ปิดลงได้เลย นี่หรูหรามาก แล้วตำแหน่งต่อมาคืออะไรคะ เห็นมี2ปุ่ม
ตำแหน่งด้านล่างคือตำแหน่งเปิดเบาะครับผม แล้วก็กดลงไปครับ
อุ๊ยนะ <laughs> ตำแหน่งซีทนะคะ พอเวลากดเมื่อกี้จะได้ยินเสียงตึกนะคะ ก็คือเมื่อกี้เซลล์พี่นกกดตัวเบาะอยู่นะคะ เขาก็จะเปิดขึ้นมาแบบนี้นะคะอู้ U-box ใหญ่มากหรูหรามากนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนาะตัวนี้มันจะมีระบบ Stop Seat นะคะ ก็คือป้องกันไม่ให้เบาะกระแทกนะคะ เดี๋ยวให้ดู นี่ตรงนี้นะคะ มันจะคาไว้แบบนี้นะคะ เป็นรถของพวกออโต้พรีเมียมของ Honda ให้มานะคะ ช่วยในเรื่องของการป้องกันในเรื่องของการที่เบาะร่วงกระแทกนะคะ
ครับผม
ก็ safe ในเรื่องของความปลอดภัยได้อีกหนึ่งอย่างค่ะ ปิดเบาะได้เลยจ้า นี่เรียบร้อยไปแล้วนะคะในส่วนของการใช้งานในเรื่องของตัว Smart Key Smart Controller สำหรับการสตาร์ทและก็การเปิดฝาถังรวมถึงเปิดเบาะนั่นเองค่ะ ลำดับต่อไปนะคะนายช่างวิทย์จะมาสอนการเซตสัญญาณการขโมยของตัว PCX 160 ค่ะเชิญนายช่างเลยค่ะ
ครับผม เราจะมาใช้ระบบสัญญาณกันขโมยนะครับผม ก่อนอื่นให้เราหันคอมาด้านซ้ายให้สุดนะครับผม
ด้านขวาได้ไหมคะนายช่าง
แล้ว ไม่ได้ครับจะล็อกคอไม่ได้ครับผม
อ๋อ ล็อกคอจะต้องหันไปด้านซ้ายให้สุดอย่างเดียว
ครับให้กดปุ่มลงไปนิดนึงแล้วก็บิดขวานะครับผมก็จะตรงกับกุญแจพอดี
ตำแหน่งล็อกค่ะ
นะครับผม
ก็ กด Smart Controller นะคะให้มันขึ้นสัญญาณไฟเนาะแล้วก็กดลงนะคะหมุนมาตำแหน่งล็อกตรงนี้ให้ขีดตรงนี้ตรงกับตำแหน่งล็อกตรงนี้ใช่ไหมคะนายช่าง
ครับผมใช่ครับตอนนี้ก็คือล็อกคอไปแล้ว
ค่ะ ล็อกคอแล้วนะคะ
นะครับ แต่เรา
สัญญาณปิ๊บนี่คือ
คือสัญญาณกุญแจดับไปแล้วครับผม
สัญญาณกุญแจดับแล้วค่ะ
เมื่อเราไม่ได้ใช้งานประมาณ10วินาทีจะดับไปนะครับตอนนี้
อือฮึ
เรามาล็อก
ค่ะมาล็อกในส่วนของตัวกุญแจรีโมทกัน
ให้ขึ้นแถบสีแดงเหมือนเดิมครับตัวข้างบนก็คือสัญญาณการขโมยให้กด1ครั้งครับ
ค่ะ ค่ะอันนี้คือทำงานแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็จะขึ้นจุดสีแดงครับผม
ขึ้นจุดสีแดงตรงนี้นะคะกระพริบเมีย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 บตรงนี้นั่นคือระบบการทำงานของสัญญาณการขโมยเนี่ย
ครับ
ทำงานแล้วนะคะ test หน่อยค่ะนายช่าง test หน่อย นี่ถ้าระบบสัญญาณการขโมยทำงานแล้วเวลาที่มีคนมาขยับรถเราเขาก็จะดังแบบนี้นะคะ
ครับผม
ปิดสัญญาณหน่อยค่ะ กดปุ่มนะคะกดปุ่มบนเพื่อปิดสัญญาณตรงนี้นะคะนี่กดปุ่มนี้เมื่อกี้แล้วสัญญาณมันก็จะดับลงแต่ว่าอันนี้สัญญาณการขโมยยังทำงานอยู่ใช่ไหมคะ
ทำอยู่ครับผม
ยังทำงานอยู่ทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งค่ะนายช่างก็คือเมื่อกี้ ลองใหม่ลองยกเลิกค่าหน่อยค่ะทำยังไงคะ
ครับกดปุ่มด้านล่างค้างไว้
กดปุ่มด้านล่างค้างไว้
ครับขึ้นสีเขียวครับ
ค่ะ ขึ้นสีเขียว
แล้วก็กดปุ่มเบ้ากุญแจลงไปให้เป็นขึ้นแถบสีน้ำเงินครับ
ขึ้นแถบสีน้ำเงินค่ะ
แต่ คอรถยังล็อกอยู่เหมือนเดิมครับ
คอรถยังล็อกอยู่นะคะอันนี้คือยกเลิกแล้วใช่ไหมคะ
ยกเลิกแล้วครับ
ใน test สิคะเขย่าสิ ไม่ดังละไม่ใช่ว่าเขย่าเบาหรือเปล่าคะนายช่างแรงอยู่โอเคอันนี้คือยกเลิกในส่วนของสัญญาณการขโมยเรียบร้อยละเรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งเวลาที่เราจะเซตสัญญาณการขโมยนะคะสมมุติว่าเราอันนี้คือปลดล็อกคอแล้วเรียบร้อยนะคะนี่คอรถก็สามารถ
ปลดล็อกคอครับ
หมุนได้เวลาที่เราจะใช้ สัญญาณการขโมยนะคะพอสัญญาณไฟดับแบบนี้ เราทำการ กดปุ่มลงไป
กดปุ่ม ลงไปอีกหนึ่งครั้งครับ
นะคะนี่ ให้มันขึ้นสัญญาณบูลิงสีฟ้านะคะ แล้วก็เอียงคอมาด้านซ้ายให้สุดก่อน แล้วก็หมุนกุญแจไปตำแหน่งล็อกนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ในส่วนของตัวรีโมทนะคะ
กดล็อกกุญแจครับผม
กดล็อกกุญแจตัวล่าง
ตัวล่างครับค้างไว้ครับ
ค้างไว้ให้เป็นสีแดง
ครับแล้วด้านบน
แล้วก็กดปุ่มด้านบน
สัญญาณการขโมยครับผม
ให้สัญญาณการขโมยทำงานนะคะเป็นปุ่มสีเขียว
ครับผม
เขาจะมีสัญญาณ1ปิ๊บดังขึ้นมา
ใช่ครับ
แล้วก็อีก1ปิ๊บดังที่ตัวรถแบบนี้นะคะ
ครับ
และสังเกตง่ายๆว่าสัญญาณการขโมยปฏิบัติการหรือยังก็คือสังเกตตรงจุดตรงนี้เขาจะมีไฟสีแดงกระพริบอยู่นั่นเองค่ะ สุดยอดมากๆเลยค่ะนายช่างนะคะ อันนี้ก็ใช้งานได้แบบง่ายๆเนาะแล้วก็สามารถเซตได้ด้วยตัวเองเลย เยี่ยมเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ